สิ่งที่ผมคิดว่ามีการเลือกตั้งสำคัญนะครับ อย่างน้อยสุดการใช้เสียงของประชาชนสำคัญอยู่ 1 2 3 4 5 5 ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งแรกนะครับ วันที่ 11 มกราคมนี้นะครับ เลือกตั้งอบตครับ หลายคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ ซึ่งเป็นอบตก็ถือว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการเลือก 2 อย่างด้วยกันในวันเดียวกันนะคือวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือการเลือกตั้งทั่วไป แล้วก็การลงประชามติในการออกเสียงเกี่ยวกับเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ ซึ่งการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยเราก็สามารถออกเสียงล่วงหน้าได้วันที่ 1 กุมภานะครับ แล้วก็มีการออกเสียงจริงในวันที่ 8 กุมภาอีกทีนะครับ แต่ว่าการออกเสียงประชามติเนี่ย มีเพียงแค่วันที่ 8 กุมภาเท่านั้น ต้องเรียนงี้ว่าเรื่องของการออกเสียงประชามติครั้งนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะฝ่าด่านไปได้นะครับ แน่นอนว่าเรามีการแก้ไขพรบประชามติแล้วให้ สามารถที่จะไม่ต้องไปใช้เรื่อง double majority หรือว่าเสียงข้างมาก 2 ชั้น ที่จะต้องแบบว่าเอาต้องมีเสียง เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์มาออกเสียง แล้วก็เสียงจำนวนนั้นจะต้องมีเสียงข้างมากไปทางใดทางด้านหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีแล้วเอาเพียงแค่คนมาใช้สิทธิ์ แล้วเสียงข้างมากไปทางไหนให้เป็นทางนั้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่กังวลก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าหากว่าไม่ผ่านประชามติเนี่ยก็จะเป็นงานยากแหละครับ เดิมทีเดียวเนี่ยเรามีความพยายามแก้มาหลายครั้งเนี่ยก็แก้ผ่านได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ในเรื่องของการแก้จากบัตรเลือกตั้ง2ใบเป็นบัตรเลือกตั้ง1ใบเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไม่สามารถแก้ได้เลยเนี่ยครั้นเมื่อสามารถไม่สามารถที่จะผ่านประชามติเนี่ยก็จะยิ่งยากแล้วก็จะเป็นเงื่อนไขของคนที่ไม่อยากจะแก้อยู่แล้ว เงื่อนไขของคนที่อยากจะรักษาอำนาจเดิมที่รัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยมันเอื้ออำนวยไว้ให้เนี่ยก็จะเอามาอ้างว่านี่ไงประชาชนไม่ให้ผ่านไม่ให้มีการแก้ไขหรือไม่ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ดังนั้นผมอยากจะยืนยันว่าการทำประชามติครั้งนี้สำคัญมากๆนะครับ ก็อยากจะให้ออกไปใช้สิทธิ์กันส่วนเรื่องว่าทำไมเราต้องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อันนี้มีเยอะมากนะครับ ผมคิดว่าพูดวันนี้ก็คงไม่หมด เอาผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าเนี่ย ก็อีกไม่กี่วันก็ครบรอบกรณีที่มีตึกสตงนะครับถล่มจากการที่มีการแผ่นดินไหวใช่ไหมที่พม่าเนี่ยแต่ว่ามีตึกสตงถล่มที่กรุงเทพซึ่งก็เป็นตึกเดียว และสตงเองเราก็รู้อยู่ว่าเป็นองค์กรที่ตรวจสอบการทุจริตขององค์กรต่างๆในรัฐไทยเนี่ยครับแต่ปรากฏว่า กลับเป็นองค์กรที่ตึกตัวเองเนี่ยถล่มนะฮะและคำถามก็คือ จนถึงขนาดนี้ประชาชนเองเนี่ยทำอะไรกับสตงได้บ้าง ก็มีกระบวนการตรวจสอบ มีการลงโทษเจ้าหน้าที่ลงโทษผู้รับเหมาอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าสำหรับคณะกรรมการของตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยกลับไม่สามารถที่จะถอดถอนได้ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้มันหายไปครับ เดิมทีเดียวเนี่ยรัฐธรรมนูญปี 50 หรือรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยเราประชาชนเนี่ยสามารถที่จะร่ารายชื่อนะครับถอดถอน องค์กรอิสระได้ หรือแม้กระทั่งสตงเนี่ยถอดถอนได้รัฐธรรมนูญ 40 เนี่ยใช้เพียงแค่ ละใช้ 50,000 ชื่อ ส่วนรัฐธรรมนูญ 50 เนี่ยลดลงเหลือ 20,000 ชื่อ แต่รัฐธรรมนูญ 60 ไม่มีครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง sample นะครับว่าทำไมเราต้องแก้ไข เพราะว่าความสมดุลกระบวนการในการกำกับกระบวนการในการถอดถอนกระบวนการในการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยกับองค์กรอิสระเนี่ยมันหายไปถูกตัดทอนไปในรัฐธรรมนูญ 60 ครับทีนี้ยังมีการเลือกตั้งใหญ่อีก 2 อันครับก็คือการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนะฮะเราก็จะเห็นปรากฏการณ์ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะครับที่คณะ บอร์ดประกันสังคมที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของผู้ประกันตนเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนหลาย ๆ อย่าง มีบทบาทในการตรวจสอบการทำงานของประกันสังคม ซึ่งกุมเงินกุมงบประมาณจำนวนมากที่ผู้ประกันตนต้องจ่ายให้ไปนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะมีการแก้ไขกติกาการเลือกบอร์ดประกันสังคมหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่จับตา เพราะว่า เดิมทีเดียวเนี่ยทุกคนเนี่ยผู้ประกันตนเนี่ยก็สามารถเลือกได้ 7 คนนะฮะทีนี้ก็สามารถที่จะฟอร์มทีมเป็นผู้เสนอ นโยบายเป็นบอร์ดเป็นคณะเพื่อผลักดันนโยบายได้นะครับ ดังนั้นมันหมายความว่า นอกจากที่เราเนี่ยเลือกบอร์ดประกันสังคมแล้ว เรายังเลือกนโยบายของผู้จะมาทำหน้าที่ในเป็นบอร์ดประกันสังคมสัดส่วนของผู้ประกันตนได้ด้วย แต่ว่าเขาจะมีการเปลี่ยนอย่างเช่นเปลี่ยนเพียงแค่เลือกได้เพียงแค่1ต่อ1เท่านั้นอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราไม่สามารถที่จะกำหนดทิศทางกำหนดนโยบายของประกันสังคมได้นะครับ อันนี้ก็จะหายไป ดังนั้นก็ต้องจับตาการเลือกบอร์ดประกันสังคม และจับตากติกาการเลือกบอร์ดประกันสังคมว่าเขาจะมีกระบวนการในการจัดทำยังไงครับ อีกอันนึงก็คือคงเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นอกจากเรื่องอบตที่เราพูดไปเมื่อข้างต้นแล้วนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของกรุงเทพเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชั้นเดียวนะฮะไม่มีอบตนะฮะมีชั้นเดียวเลยไม่มีอบตแยกมีต่างจังหวัดมีอบตอบจแต่กรุงเทพมีชั้นเดียว แล้วก็เป็น พื้นที่ที่ จัดการหรือดูแลคนจำนวนมากนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องน่าจับตาว่านโยบายทิศทางของเมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะให้จับตาก็คือการให้ความเห็นชอบขององค์กรอย่างองค์กรอิสระอย่างสำคัญนะฮะอีก2องค์กรแน่ๆนะครับก็คือกกต.นะฮะสวเองเนี่ยได้มีกระบวนการในการตั้งคณะกรรมการสอบประวัติกกต.ซึ่งจะไปอีก2คนถ้า2คนเนี่ยไปเนี่ยฮะผ่านมือของสวชุดนี้ไปนั่นแปลว่าสวชุดนี้นะฮะจะมีคนที่ผ่านมือกกต.ที่ผ่านมือสวไปเนี่ย5จาก7คนแล้วนะครับซึ่งมันมีนัยยะสำคัญทางการเมืองแน่ๆเนื่องจาก บทบาทของสวเองหรือการแสดงของสวเองเราก็อาจจะมองว่าเสียงส่วนใหญ่มีทิศทางแนวโน้มไปทางใดนะครับดังนั้นผมอยากให้ประชาชนเนี่ยติดตามนะฮะกระบวนการในการให้ความเห็นชอบนะฮะกกต.อีก2คนและก็ศาลรัฐธรรมนูญอีก1คนนะครับก็จะมาแทนประธานศาลรัฐธรรมนูญซึ่งถูก ปฏิเสธถูกสวไม่เห็นชอบมาแล้ว2คนนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สิริพันธ์และอีกท่านหนึ่งที่ไม่ให้สวไม่ให้ผ่านนะฮะที่จะมาแทนอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ที่เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญณปัจจุบันนี้นะครับก็ ต้องติดตามแล้วครับว่าเพราะว่าองค์กรอย่างองค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญหรือกกต.เองก็เป็นองค์กร2องค์กรสำคัญที่ทำหน้าที่นะฮะอย่างกกต.เองก็จัดการเลือกตั้งแล้วก็ชี้มูลตรวจสอบกระบวนการเลือกตั้งหรือแม้กระทั่งกระบวนการสอบได้มาซึ่งสวเองนะครับแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญทั้งในการตรวจสอบหรือแม้กระทั่งการยุบพรรคการเมืองถอดถอนนายกที่ผ่านมาเราก็เห็นได้ชัดแล้วว่าองค์กรเหล่านี้มีความสำคัญถ้าหากว่ามันไม่เป็นอิสระมันไม่เที่ยงตรงนะฮะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของความยุติธรรมเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ครับผมคิดว่าเนี่ยก็เป็นประเด็นที่น่าจับตานะครับในเบื้องต้นในช่วงโดยเฉพาะช่วงต้นปีนะครับ